สวัสดีครับ บุญส่งฟาร์ม chanel ครับ วันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับการทำวัคซีนควายในเรื่องของปากเท้าครับ นี่คือเป็นควายฝูงใหญ่ที่คนที่ไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องของเขาเรียกว่าปัจจัยในเรื่องของการเลี้ยงควาย หรือเป็นสูตรสำเร็จในเรื่องของการเลี้ยงควายนั้นก็คือป้องกันโรคครับ นี่ลุงบุญส่งต้องทำคนเดียวครับ เพราะว่าลุงบุญส่งเคยใช้ในเรื่องของปศุสัตว์ ในเรื่องของคนหลายๆ คนหรือมีเขาเรียกว่ามีคอกมีเหล็กมีอะไรกั้น จะต้อนควายให้เข้าซองให้เข้าในที่เราต้องการที่จะฉีดเขาหรือให้เข้าใกล้ได้นั้นค่อนข้างที่จะยากมากครับ ถ้าควายระดับฝูงของลุงบุญส่งนี้วันทั้งวันนั้นก็จะไม่เสร็จครับ นี่คือปัญหาและทำให้โรคนั้นระบาดนะครับนะ ซึ่งเป็นในเรื่องของปัจจัยสำคัญในเรื่องของการผลิตควายหรือในเรื่องของการเลี้ยงควาย ที่ลุงบุญส่งต้องพยายามเผยแพร่นี่คือในเรื่องของความรู้และประสบการณ์ลุงบุญส่งก็ได้จากทางปศุสัตว์เขาให้คำแนะนำแต่ประยุกต์ใช้ในเรื่องของเขาเรียกว่าความรู้หรือประสบการณ์ของตัวเอง ก็คือในเรื่องของการใช้ความคุ้นเคยในเรื่องของการเป็นเจ้าของควายนั้นเขาก็ไม่ตื่นตระหนกหรือไม่กลัวนะครับนะ ถ้าคนยิ่งมากควายก็ยิ่งกลัว แล้วก็ดิ้นรนเพื่อที่จะไม่ให้เราเข้าใกล้ นี่คือปัญหาที่ลุงบุญส่งได้ประสบมา แต่ลุงบุญส่งใช้ในเรื่องของความคุ้นเคยในเรื่องของฝึกนะครับนะ ในเรื่องของการฉีดยา นี่คือเข็มฉีดยาครับนะ ลุงบุญส่งเตรียมไว้เข็มนี่ก็ซื้อประมาณนะครับนะ150 บาท5 ซีซี ซึ่งลุงบุญส่งก็จะนะครับนะ แอบไปเข้าใกล้เผลอๆเขาเราก็ฉีดนะครับนะแป๊บเดียวเราก็เสร็จ เมื่อวานนี้ลุงบุญส่ง ฉีดไปแล้วแม่ควายพ่อควายนะครับนะประมาณ 30 ตัว จบไปแล้วนะครับนะลุงบุญส่งต้องผูกพ่อควายแม่ควายที่พยายามเขาเรียกว่าไม่ให้เข้าใกล้ แต่ก็มีบางตัวที่ไม่ให้เข้าใกล้ แต่ลุงบุญส่งก็ใช้วิธีการเผลอก็ฉีดนะครับนะถึงฉีดวันนี้ไม่เสร็จลุงบุญส่งก็ต้องพยายามฉีดวันอื่น ไล่เขาเรียกว่าไล่เลียงไป นี่คือในเรื่องของความรู้ในเรื่องของประสบการณ์ ในเรื่องของเขาเรียกว่าสูตรเบ็ดเสร็จในเรื่องของการทำมาหาเลี้ยงชีพ หรืออาชีพต่างๆนั้น คนเรานั้นขาดตรงนี้เองครับนะที่ไม่ฝึกที่ไม่ปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ยังทำเขาเรียกว่าทำหน้าที่ของเราไม่สมบูรณ์หรือไม่มีประสิทธิภาพนะครับนะเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเราไม่เข้าใจหรือในเรื่องของไม่มีความกระตือรือร้นนั่นเองนะครับทำไปแบบตามยถากรรม บางคนนะครับนะเห็นละควายราคาถูกก็ปล่อยปละละเลย ไม่ค่อยมีกำลังใจในเรื่องของการเลี้ยงดูเขา นี่มันเป็นการเข้าใจผิดครับ เพราะว่ามันเป็นวงจรหรือเป็นวงรอบของในเรื่องของเขาเรียกว่าความต้องการในเรื่องของสินค้าครับ ถ้าสิ่งไหนผลิตกันมาก ก็จะถูก เพราะมีคนเลือกที่จะซื้อของที่ถูกและมีคุณภาพครับ มันเป็นในเรื่องของธรรมดาของโลก ในเรื่องเป็นธรรมดาของเขาเรียกว่าสังคมทุนนิยม นี่ต่างหากเราต้องพยายามทำความเข้าใจนะครับ เรียนรู้และฝึกตัวเองเท่านั้นที่จะทำตัวให้นะครับนะประสบความสำเร็จและอยู่รอดได้ ลุงบุญส่งจึงบอกไว้เลยว่าไม่ว่าอาชีพไหนๆครับ ถ้าเราสนใจลงลึกหรือมองรายละเอียดในเรื่องของการทำหน้าที่ของเรา จึงในเรื่องของลุงบุญส่งต้องประยุกต์ใช้ในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ มาเป็นองค์ประกอบช่วยเสริมในเรื่องของการดำเนินงานเพื่อให้ประสบความสำเร็จ ลุงบุญส่งต้องโฟกัสต้องเขาเรียกว่าหาเหตุและผลของการดำเนินชีวิตหรือการงานหน้าที่ของเรานั้น มันมีจุดอ่อนอยู่ตรงไหน เราก็ปรับแก้ตรงนั้น ที่ลุงบุญส่งนะครับนะ ได้เขาเรียกว่าได้บทเรียนมาได้ศึกษาความรู้พระธรรมวินัยมานั้นก็พอสมควรลุงบุญศพเขาเรียกว่าบวชเรียนก็ได้นักธรรมชั้นโท เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าลุงบุญส่งนั้นค่อนข้างที่จะสนใจและถามตัวเองตลอดว่า ในเรื่องของนิพพานอรหันต์นั้น คนเรานั้นจะถึงไหม ลุงบุญส่งได้ฟังคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าและคนที่พระอริยสงฆ์พระอริยเจ้าที่เทศสอนหรือเขาเรียกว่าเทศนา ลุงบุญส่งก็ถามตัวเองว่า ถ้าเป็นฆราวาสอย่างลุงบุญส่งเนี่ยมันจะถึงนิพพานอรหันต์ได้ไหม ลุงบุญส่งขณะนี้นั้นได้เข้าใจและมั่นใจว่าลุงบุญส่งต้อง ถึงแน่ถ้าเราไม่ขาดในเรื่องของการควบคุมตัวเองนั่นคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ เพื่อที่จะ ลดในเรื่องของ กิเลสหรือความอยากนั้นค่อยเป็นค่อยไปและลดลงเรื่อยๆครับ ลดลงเรื่อยๆแล้วนั้น มันก็จะทำให้เรานั้นพบกับอมตะธรรมหรืออมฤตธรรมตามพุทธเจ้าสอน คือได้ลิ้มลองรสของนิพพานอรหันต์ เรียกว่าอมตะธรรมหรือธรรมที่ทำให้คนไม่ตาย นี่ต่างหากที่ลุงบุญส่งนั้นได้เข้าใจและได้ เห็นมองเห็นแสงสว่างทางปลายอุโมงค์ลุงบุญส่งจึงใช้ในเรื่องของเขาเรียกว่าการดำเนินงานการดำเนินชีวิตนั้นเพื่อที่จะเผยแผ่ให้ เพื่อนๆ FC และลูกๆหลานๆทุกคนนั้นได้หันมาเข้าใจในเรื่องของการปฏิบัติและปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง เช่น เราจะมีครอบครัวมีสามีภรรยาที่จะให้อยู่ดีมีสุขในฐานะที่เราเป็นฆราวาสในฐานะที่เราจะเป็นพลเมืองดี ในฐานะที่เราจะ สร้างหลักปักฐานเพื่อที่จะให้ในเรื่องของ การดำเนินชีวิตหรือการทำมาหาเลี้ยงชีพนั้นเป็นไปอย่างที่เราต้องการนั่นก็คือมีความสุขมากกว่าความทุกข์หรือได้พบกับ นิพพานอรหันต์ได้ ท่านอย่าคิดว่าเป็นฆราวาสนั้นไม่สามารถที่จะพบนิพพานอรหันต์ได้ครับลุงบุญส่งเห็นแล้วว่า ได้ครับถ้าเราสามารถในเรื่องของคุมอายตนะหกตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่เป็นองค์ประกอบของอริยสัจสี่ในเรื่องของทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นี่เป็นในเรื่องของที่ลุงบุญส่งต้อง พยายามเรียนรู้และทำความเข้าใจในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ เพราะอะไรครับ เพราะลุงบุญส่งนั้นถามตัวเองตลอดว่า คนเรานั้นเกิดมาทำไม เกิดแล้วทำไม มีความยากจน มีความร่ำรวย มีความไม่เสมอ เขาเรียกว่าไม่เสมอกันทำไมคนจน จึงจนทำไมคนรวยจึงรวยได้ เพราะอะไรครับ ก็เพราะเขาใช้หลักในเรื่องของ เขาเรียกว่า ความรู้ความเข้าใจและประสบการณ์ในเรื่องของใช้หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่บางคนนั้นคิดว่าไม่ใช่หลักขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ก็เป็นหลักในเรื่องของการใช้ความอดทนความขยันหมั่นเพียรในเรื่องของเก็บในเรื่องของ ทรัพย์ที่หามาได้ เขาเรียกว่ามัธยัสถ์หรือเดินสายกลางในเรื่องของการดำเนินชีวิต เห็นไหมล่ะครับ เขาจึงมีเงินทุน มีเขาเรียกว่าเงินต่อเงิน มีเขาเรียกว่ารายได้พอกพูนขึ้นเรื่อยๆ ใช้เงินเป็นในเรื่องของการหาเงินเขา เขาจึงมีบริษัทมีห้างร้านมีอาชีพหรือมีฐานะที่มั่นคงกว่า ตรงนี้เองที่เราหลงทางหลงผิดคิดว่า คนนั้นมาพูดอย่างโน้นคนนี้มาพูดอย่างนั้น ก็หลงไหลใฝ่ฝัน เขาเอาเหยื่อมาล่อ เราก็งับติดเบ็ดก็ถูกหลอกครับ เสียทรัพย์ เสียความรู้สึก เสียดายเสียใจ ในเรื่องของทรัพย์สินที่เราทำลงไปหามาด้วยความทุกข์ยาก แต่ก็มาหมดสิ้นในเรื่องของเขาเอาใช้ความเหยื่อมาล่อในเรื่องของความโลภของเรานั่นเองที่เราโลภว่าอยากจะได้ อยากจะมีฐานะอย่างเขา แต่เราก็ถูกเขาหลอก เพราะเราไปหลงเชื่อพุทธเจ้าจึงบอกว่าการหลงเชื่อนั้นอย่าเชื่อแม้แต่พุทธเจ้าแม้แต่10ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10ตาเห็นไม่เท่ากับลงมือทำนี้ต่างหากที่พระพุทธเจ้าไม่ให้เราเชื่อง่ายๆ เพราะเราต้องพิสูจน์นี้ลุงบุญส่งพิสูจน์ให้เห็นว่าที่ลุงบุญส่งทำมานะครับนะควายได้ขยายได้อย่างนี้นั้น ลุงบุญส่งบอกตรงๆว่าลุงบุญส่งต้องทำงานหนักหนักพอสมควรหรือหนักมากๆ ในเรื่องของการบังคับตัวเองครับ ที่ลุงบุญส่งบอกว่าควายสอนนะครับนะ ให้เราหยุดพักหรือหยุดนิ่งมาทบทวนตัวเอง นั่นก็คือไปตรงกับหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ในเรื่องของสุญญตาหรือความว่าง คนเรานั้นต้องนะครับนะไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นในเรื่องของราคะโทสะโมหะ นี้ลุงบุญส่งก็จะพยายามครับพูดถึงรายละเอียดในครั้งต่อไปว่า ไฟแห่งราคะโทสะโมหะนั้นไม่ให้เราถึงในเรื่องของความสำเร็จได้อย่างไร ในโอกาสต่อไปนั้นลุงบุญส่งก็จะขยายความ เพราะลุงบุญส่งนั้นไม่ไปหมกมุ่นอยู่กับในเรื่องของทำเขาเรียกว่าทำบุญโดยไม่ครบองค์ประกอบ ถ้าไม่ครบองค์ประกอบ ก็ไม่ค่อยได้ผลครับ ได้ก็เล็กๆน้อยๆก็เป็นยาความรู้สึกหรือความพอใจเราไปชั่วระยะหนึ่งแต่ไม่ได้ยั่งยืน แต่ที่เราทำให้ครบวงจรนั้นก็คือในเรื่องของการปฏิบัติครับ ปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง นี้เองจึงทำให้ลุงบุญส่งนั้น มองเห็นสว่างทางปลายอุโมงค์ที่คิดว่าเราทำไมมาเกิดมาจน ลุงบุญส่งถามอยู่ตลอด ลุงบุญส่งพิสูจน์ให้เห็นว่า ที่เราเกิดมาจน เพราะเราไม่ดิ้นรนหรือไม่แสวงหา หรือไม่ขยันหมั่นเพียรหรือไม่เก็บออม หรือไม่ใช่หลัก เขาเรียกว่าสายกลาง เขาเรียกว่าเดินสายกลางของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าฆราวาสเราก็ต้องเดินสายกลางหนึ่งเราต้องไม่ผิดในเรื่องของศีลธรรมและผิดกฎหมายครับ รายละเอียดนั้นยังมีอีกนะครับนะในเมื่อเราใช้หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเป็นองค์ประกอบในเรื่องของการดำเนินชีวิต ลุงบุญส่งจึงมีความมั่นใจว่าทุกคนนั้นไม่ต้องไปดิ้นรนหาในเรื่องของเขาเรียกว่าไสยศาสตร์หมอดู หรือให้คนอื่นมาดู หรือคนนะครับนะ ที่เราไปฟังเขาแล้วหลงไหลเคลิบเคลิ้มว่าเขาจะช่วยให้เราร่ำรวยได้ อย่าเชื่อครับ เพราะว่านั้นมันเป็นกลอุบายของคนที่จะหลอกคนนะครับนะ เพื่อที่จะให้เราไปช่วยเขานั่นเอง แต่ที่ สิ่งลุงบุญส่งบอกวันนี้ที่ใครจะช่วยเราได้ ก็ตัวของท่านเอง ตัวของเราเอง ตัวของลุงบุญส่งเอง ต้องดำเนินในเรื่องของการปฏิบัติให้ถูกต้องตามพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า พุทธเจ้าย่อง่าย ๆ นั่นก็คือ จงละความชั่วทำแต่ความดี นี้ต่างหากที่เราไม่มีความเชื่อมั่น ไม่มีความในเรื่องของความเชื่อตามองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ไม่ปฏิบัติอย่างต่อเนื่องด้วยครับ นี่คือเกิดปัญหาในเรื่องของการเกิดเป็นคนจนและคนรวย ถ้ารู้อย่างนี้เราต้องรีบปฏิบัติครับ ลูกๆหลานทุกคนอย่าเสียเวลาเลยที่ไปหวังพึ่งคนอื่น ต้องพึ่งที่ตัวเองครับ ครับ ขอบคุณครับ ลุงบุญส่งขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ